คาบที่5นะ นันทนากร มีคนเข้าไม่ได้ อาจจะเข้าพร้อมกันเยอะๆ ค่อยๆกดมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวกดรับให้ ตอนนี้มา15คน15คนแล้ว
นันทนากรมาครับ
ดีมาก จะพูดทำอัลบั้มให้ม.6 อ่ะ ใครที่เข้ามานะครับ แคปหน้าจอ ส่งมาในอัลบั้มเลย จะได้รู้ว่าใครมาบ้าง อัลบั้มในไลน์ ดีมาก สุนิสาเข้าไม่ได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อ เดี๋ยวคุณจะอัดวิดีโอไว้นะครับ แปลว่า ถ้าเรา ฟังไม่ทันเราก็ไปย้อนดูได้ นะครับหรือจะถาม เพิ่มเติมก็ได้ วันนี้ครับที่5วันจันทร์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนใหม่ แคปหน้าจอกัน โอเค ขอเช็คอีกรอบนึงครับพอดีเปลี่ยนไมค์เมื่อกี้ได้ยินเสียงครูชัดอยู่ไหมครับ
ชัดค่ะ
ดีเลย
ชัดค่ะ
ชัดครับชัดครับ
ดีมาก ทีนี้จะต่อนะครับ เนื้อหาสำหรับวันนี้นะครับให้พวกเราเปิดหนังสือนะครับมาหน้า22ครับ เปิดมานะครับมันจะเป็นหน้านี้ จะได้ คณิตศาสตร์ เฮ้ยเดี๋ยวนะเราเรียนวิชาอะไรเพิ่มเติม กลุ่มเลยงาน อันนี้มันพื้นฐาน ผิดเรื่องนะครับ เอาเพิ่มเติมขึ้นมาเพิ่มเติมขึ้นมา เพิ่มเติมม.6 นะครับ จะเป็นเรื่องลำดับนะครับรอบนั้น สักครู่นะ เปิดมารอนะครับ อ๋อนะครับแป๊บนึงนะครับเอาหนังสือ มาแล้วนะครับ อ่ะฮัลโหลนะครับ ธนวัฒน์ชาบัว เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ประเด็นก็คืออยู่ที่ หนังสือคณิตเพิ่มเติม หมดโต๊ะคุณเนี่ยบ่มีสักเล่ม แจกหมดเลยนะเนี่ย มีแต่พื้นฐานประมาณ800เล่ม นี่ก็คณิตพื้นฐาน นี่ก็พื้นฐาน เห็นไหม นะงั้นเราจะแก้ปัญหานะครับ ง่ายๆนะครับโดยการ เปลี่ยนเพิ่มเติมนะครับ เป็นพื้นฐาน เลย จะได้ปากกาคงไปใช้นะ โอเคแล้ว นะครับเราจะแก้ตัวนี้กัน เปลี่ยนเลย เป็นวิชาเพิ่มเติมแต่เรียนพื้นฐาน
พรุ่งนี้เรียนพื้นฐานใช่ไหมคะ เอ้าบ่แม่นว่ะ
เรียนตัวนี้แหละพื้นฐาน แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวดู
วันนี้ใช่ไหมคะเรียนพื้นฐาน
ใช่ใช่เลย แปลกมาก
โอ้
พื้นฐานคาบที่ 6 แล้วค่ะ
ภาพ6นั่นเหรอ ครูหาหนังสือบ่เห็น ครูได้หนังสือมาจากครูติ๊ก นะแต่เดี๋ยวต้องไปหาใหม่ สรุปวันนี้เรียนพื้นฐานนะครับเปิดมาหน้า22นี่แหละ ก็จะเป็นหน้านี้ เนื้อหาไม่เยอะนะครับ โอเคเด้อนะครับเริ่มเลยนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยเราเรียนเรื่องข้อมูลนะครับที่เป็นการจำแนกเนาะว่าแบ่งตามเวลาก็ได้แบ่งตาม การพบเจอนะครับที่เป็นปฐมภูมิแล้วก็ทุติยภูมิ เป็นเชิงปริมาณคุณภาพ ประมาณนี้เวลาก็จะมีแบบอนุกรมเวลาแล้วก็แบบตัดขวางนะครับซึ่ง ในตอนนี้นะครับเราจะกลับมาเรียน ต่อจากข้อมูลนะครับก็คือ เชิงพรรณนา สถิติเชิงพรรณนากับสถิติเชิงอนุมานนะครับที่เคยเล่าไปแล้วนะครับจะเล่าเพิ่ม นะครับเราก็โน้ตย่อนะครับไม่ต้องโน้ตเต็ม นี่เอาที่ตัวที่ไฮไลท์ สถิติเชิงพรรณนานะครับ มองเห็นปะ ซูมให้ นะครับสถิติเชิงพรรณนานะครับก็คือสถิติที่สรุปสาระสำคัญของข้อมูลชุดหนึ่งนะ จะเป็นข้อมูลคุณภาพหรือปริมาณก็ได้นะครับพรรณนาเนี่ยนะ คือสรุปมาทำอะไรนะครับสรุปมาเพื่ออธิบาย keyword ก็มีเมื่อกี้หนึ่งสรุปวิเคราะห์ข้อมูล นะครับ เพื่ออะไรเพื่ออธิบายนะครับ สภาพของข้อมูลว่าเป็นยังไงนะครับ โดยทั่วไปนะครับเวลาอธิบายข้อมูลพวกนี้ก็จะมีการนำเสนอเพิ่มเติมเช่น นะครับ keyword พวกนี้ ตารางแจกแจงความถี่คือพวกแผนภาพต่างๆเนาะมีอะไรบ้างแผนภูมิแท่งฐานนิยมหรือว่าข้อมูลอื่นๆนะครับที่จะใช้นำเสนอ ซึ่งก็อาจจะเป็นนำเสนอด้วย histogram ได้หมดแผนภาพ ค่าสูงสุดต่ำสุดค่าเฉลี่ยพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เนาะพรรณนานะครับบรรยายข้อมูลชุดหนึ่งนะชุดหนึ่ง ตัวอย่างไปดูตัวอย่างดีกว่าเช่น ข้อหนึ่งครับนักเรียนนะครับหน้าถัดมานะ นักเรียน คะแนน มีคะแนนต่ำสุดของกลางภาคเนี่ยคือ7อันนี้คือบอกได้ว่าต่ำสุดในกลุ่มนี้เท่าไหร่ นี่เป็นลักษณะของเชิงพรรณนานักเรียนม.6 นะครับในกรุงเทพ มีภูมิลำเนาอยู่ทางเหนือคิดเป็น15%ของโรงเรียนแห่งนี้ก็คือเป็นข้อมูลกลุ่มหนึ่งข้อมูลทั้งหมดในโรงเรียนแห่งนี้เอามาใช้ ซึ่งก็มีการเอาข้อมูลเนี่ยมาเรียงได้นะครับเช่นแบบนี้ เอามาทุกคนก็มาเรียงแบบนี้ เรียงระดับคะแนนอย่างนี้ หรือเอาคะแนนเนี่ยมาทำเป็นตารางได้ไหมได้ อันเดียวกันนะแต่ว่าจัดใหม่ นี่คือเป็นลักษณะของพรรณนาเอาข้อมูลที่มีอยู่ในชุดนั้นนะครับ มาจัดวิเคราะห์นำเสนอวิเคราะห์ยังไงหาว่าคะแนนต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ครับ นำเสนอก็อาจจะแบบนี้ ข้อมูลแบบตารางนะครับแบบอัตภาคชั้นก็ได้นะ โอเคนะครับ ถัดมาหน้าถัดมานะครับจะเป็นสถิติเชิงอนุมานนะครับ inferential นะครับ อนุมานก็หมายถึงว่าข้อมูลจริงๆเนี่ย มีขนาดเล็กประมาณนึง แต่เวลาไปอธิบายไปขยายเนี่ยใช้ขยายทั้งประชากร นะครับ keyword ที่อยู่ตรงนี้นั่นเอง หนึ่งเป็นการใช้วิเคราะห์ใช้ข้อมูลวิเคราะห์นะครับความน่าจะเป็น มีความน่าจะเป็นเข้ามาเกี่ยวเนาะเพราะมันต้องขยายกลุ่มใหญ่ เอากลุ่มเล็กไปขยายกลุ่มใหญ่นะครับ โดย ใช้ข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างเห็นไหมกลุ่มตัวอย่างคือนิดเดียวนะครับ อาจจะแค่100คนจากกลุ่มนี้ แต่ไปประมวลแล้ววิเคราะห์แล้วก็ตีความว่า จากทั้งประชากรนะครับ พวกนี้ก็อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้อย่างที่บอกเพราะมันเป็นแค่ความน่าจะเป็นนะครับไม่ได้แปลว่า 100% เนาะความถูกต้องนะ ขึ้นอยู่กับการตีความ เห็นไหมอย่างรอบที่แล้วเมื่อกี้ได้ดูข่าวไหมนะครับที่เขาจัดอันดับ ประเทศไทยนะครับมีคนติดเชื้อโดยรวมในอันดับที่65ของโลกนะครับ65เนี่ยดูจากประเทศทั้งโลกมี200กว่าเนี่ย มันก็ดูน้อยนะครับหมายถึงว่าก็อยู่ไกลจากอันดับต้นๆแต่อันนี้คือเป็นการใช้สถิติแบบที่ไม่ make sense นะครับก็คือประชากรในแต่ละประเทศไม่เท่ากันเนาะ จะไปเทียบว่าอยู่65เทียบจากจำนวนคนติดทั้งหมดได้ไงก็ต้องเทียบกับสัดส่วนของประชากรสิใช่ไหม เราถ้าเทียบสัดส่วนประชากรเนี่ยเราอยู่อันดับ top 10 เลยนะครับนะ ในการติดเชื้อซึ่งการนำเสนอข่าวพวกนี้มันก็มีพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องว่าเราใช้สถิติเนี่ยเหมาะสมไหมนะครับ มีจรรยาบรรณไหมอะไรประมาณนี้นะซึ่งข้อมูลเชิงอนุมานเนี่ยก็จะคลาดเคลื่อนอย่างที่ครูบอกไปนั่นแหละว่ามีการ ใช้คำว่าจะเป็นเข้ามานะครับข้อสรุปบางอย่างเนี่ยถ้าเราไม่วิเคราะห์รอบด้านอาจจะเป็นการสรุปที่ไม่เหมาะสมก็ได้ ครับอ่ะมาดูตัวอย่างดีกว่าพูดแล้วก็มาดูตัวอย่าง นี่นะครับสำรวจพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวที่มีอายุ15คนขึ้นไปในปี59นะครับ โดยรวบรวมข้อมูลจาก เนี่ยมกราถึงกุมภาเขาจะบอกช่วงข้อมูลมานะแต่เขาจะบอกกลุ่มตัวอย่างด้วยจากคนไทยที่อายุ15ปีขึ้นไปทั่วประเทศ เป็นกลุ่มตัวอย่างจำนวนเท่าไหร่ครับ 60,000 สังเกตดีๆ keyword คือคำว่ากลุ่มตัวอย่างมันจะต่างกับเชิง พรรณนาตรงที่พรรณนานะคือใช้ทั้งหมด ถ้าเป็นศึกษาโรงเรียนนี้คือโรงเรียนนี้ทั้งหมดทุกคน แต่ถ้าเชิงอนุมานคือ ถ้าศึกษากลุ่มเนี้ยศึกษาแค่กลุ่มตัวอย่างไม่ได้เอามาทั้งหมดไม่ได้มาทั้งโรงเรียนอย่างนี้ศึกษาคนในประเทศไทย ก็ไม่ได้เอาคนไทยทั้งหมดมาในอายุ15ปีเอามาแค่ 60,000 คนจริงๆคนช่วงอายุ15ปีอาจจะเป็นหลักล้านอาจจะหลายล้านคน เอามาแค่ 60,000 คนนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ ผลโดยใช้ความน่าจะเป็นนะครับซึ่งจะมีพวกเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนี่ไง เขาบอกว่าอันดับหนึ่งในการท่องเที่ยวนะครับก็คือไปที่ นี่ ไปเที่ยวหาครอบครัวไปเยี่ยมครอบครัวนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองพักผ่อนอันดับสามไหว้พระ เป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหม 31% แปลว่าไงแปลว่าถ้าสุ่มคนมา100คนในอายุ15ปีนะ จะมีโอกาสที่33คน จะไป เยี่ยมครอบครัว มี20คน ไปพักผ่อนนะครับคือเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ลักษณะนี้คือการตีความแบบเชิงความน่าจะเป็น ซึ่งถามว่าจำเป็นไหมล่ะที่หยิบมาหนึ่งราง30คนและ30คนนั้นจะต้องไปครอบครัวทั้งหมด ก็อาจจะไม่เสมอไปใช่ไหมในความเป็นจริงนะแต่ในเชิงค่าสถิติประมาณนี้ เห็นค่าความแตกต่างหรือยังระหว่าง เชิงอนุมานกับเชิงพรรณนา พรรณนาคือหยิบมาบรรยายเป็นตารางเลยนะครับ ใช้ข้อมูลในกลุ่มนั้นเลย มี ห้องม.6 มีกี่คนมี50คนก็มาหมดเลย นะครับแต่ถ้าเป็นอนุมานนะครับ หยิบมาแค่บางส่วนห้องม.6 มี50คนอาจจะหยิบมาแค่10นะนี่คือความต่างจบแล้วนะครับเนื้อหาวันนี้จบแล้วนะครับ มีแค่2อย่างนี้นะครับไปสรุปย่อมานะครับตามที่ครูไฮไลท์ งานที่เราจะต้องทำนะครับที่จะทำส่งในคาบนี้ หรือถ้าทำไม่ทันจริงก็อนุโลมนะครับเป็นการบ้านได้เนาะก็คือนี้ครับ ให้เรานะครับ ทำแบบฝึกหัดที่ 1.4 หน้าไหนล่ะ หน้า25นะครับ หน้า25หน้านี้นะครับ ตรงหัวมุมเนี่ยนะ25นะครับ
ข้อไหนคะ
ก็คือมีโจทย์อยู่2ข้อเนี่ย เห็นปะแบบฝึกหัด 1.4
ค่ะ
2ข้อ นะครับเขียนโจทย์ จะย่อโจทย์ก็ได้นะครับ แต่ย่อให้มันเข้าใจนะครับ สำนักโพลแห่งหนึ่ง ก็อาจจะย่อสั้นๆนิดนึงก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่แบบสนพหน ก็ต้องแห่งหนึ่ง <laughs> ก็เกินไปนะครับ
ส่งคาบหน้าเหรอคะ
ครับส่งภายในวันนี้ได้ก็จะดีนะครับ2ข้อเองถ้าไม่ทันก็คาบหน้า
อีก10 นาทีหมดเวลาค่ะ
มันเสร็จแล้วเนี่ย จะให้ถามมันเนี่ยมีอะไรสงสัยนะครับ คาบนี้ถามได้
ไม่มีค่ะ
จะไม่มีนะครับ
Oh yeah.
เดี๋ยวนะ
มีค่ะ
มีเพื่อนเรานะครับอาร์มชัยวัฒน์กำลังเข้าห้องนะครับขออนุญาตรับเพื่อน
ครูคะแคปรูปแล้วเอาลงในไลน์ได้ไหมคะอาจารย์
<laughs> แคปอันหน้าจอครูนี่เหรอ
ไม่ทัน
ได้
ใช่ค่ะไม่ทัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ครูวิดีโอลงให้ด้วยเดี๋ยวเราจะแคปหน้าจอลงให้ด้วย
โอเค ค่ะ
ครับเผื่อบางคนไม่เอาหนังสือกลับใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
โจทย์อันนี้นะ เข้าใจว่าบางคนไม่ได้มา สวัสดีนะครับอาร์มใช่ไหมเมื่อกี้ชัยวัฒน์ ยินดีด้วยนะครับเข้ามาพอดีครูจะออกเลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับก็งานคือหน้านี้นะครับไม่มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนาะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับทุกคน สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
จารย์ ทำงานส่งในอัลบั้มเลยนะ ส่งในอัลบั้มเลย
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้เปิดเพลงเหรอ
เปิดหยัง
มีเพลงด้วย เอาละเชียร์จะปิดห้องแล้ว
เปิดเพลงนี่แตกเลย
ฮิปฮอป